บริษัทมิตซูบิชิ อีเล็คทริค กันยงวัฒนา จำกัดเดินหน้าขยายตลาดในกลุ่มลูกค้า B2C และ B2B เปิดตัวเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ 3 ซีรีส์ นำโดยรุ่น XZ Series ที่มาพร้อมกับ 3D Move Eye Comfort Sensor ที่สามารถตรวจจับอุณหภูมิ และการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ และตู้เย็นรุ่นใหม่ขนาดใหญ่ 6 ประตู MR XW704 จากญี่ปุ่นซึ่งเป็นรุ่นเรือธง พร้อมแนะนำพัดลมและพัดลมระบายอากาศที่มีสีใหม่ รวมถึงปั๊มน้ำที่มีความเงียบยิ่งขึ้น ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค และเพิ่มความแข็งแกร่งของแบรนด์ในตลาดไทย ในกลุ่มลูกค้า B2B เดินหน้าขยายผลิตภัณฑ์ระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ VRF เครื่องทำความเย็นโมดูล และเครื่องปรับอากาศสำหรับศูนย์ข้อมูล โดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดพลังงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในปัจจุบัน
ครับก็เป็นปีที่ 3 แล้วครับ เป็นปีที่ 3 แล้วกับทาง Mitsubishi Electric นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในตัวของตู้เย็นนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะครับ กับรุ่นของปีนี้ก็คือ XZ Series นะครับ ซึ่งก็จะมีสีดำเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยตัวนั้นก็เป็นเกียรติแหละครับ ดีใจเพราะว่ามันเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็ผมว่ามันการได้เป็นพรีเซนเตอร์ยากกว่าคือการที่เราอยู่กับแบรนด์นั้นได้ยาวนานน่ะแล้วก็ตัวผมกับ Mitsubishi Electric เนี่ย ผมเชื่อมั่นในแง่ของคุณภาพของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ปีนี้มันพัฒนา innovation ต่างๆ ขึ้นมาทำให้ตัวผมยิ่งรู้สึกว่าในฐานะของผมเองที่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์แต่เป็นของฝั่งผู้บริโภคอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้บอกต่อ Mitsubishi Electric ให้กับทุกคนอะไรเงี้ยเพลงติดสบายเหรอครับ นี่น่าจะเป็นการถ่ายโฆษณาที่ใกล้เคียงคำว่าหลับระหว่างถ่ายทำที่สุด เพราะว่า หลับตาอยู่เยอะครับ เพราะว่าเราอยากให้แบบว่าคนที่ดูตัวของ TVC ชิ้นนี้ครับชิ้นงานนี้ได้รู้สึกถึงความสบายเลยมันเป็นอะไรที่เอาจริงๆก็ไม่ง่ายอะเพราะว่าถ่ายยังไงให้คนรู้สึกว่ามันสบายอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันในฝั่งของงานภาพอย่างนนท์ตอบโจทย์อยู่แล้วครับตอบโจทย์อยู่แล้วไม่งั้นตัวผมก็ไม่กล้าเข้ามาสู่ปีที่ 3 เช่นเดียวกัน แล้วก็นอกเหนือจาก ทาง Mitsubishi Electric ที่จะให้โอกาสนนท์นะครับ ตัวนนท์เองก็ยิ่งรู้สึกว่า นนท์ก็ต้องประเมินตัวเองในแต่ละปีด้วยว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวผมนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกมั่นใจในกันและกันครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกๆคนครับตอนนี้ Mitsubishi Electric นะครับเรียกได้ว่า นำมากๆแล้วนะครับกับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็ยังเป็นในส่วนของ แอร์นะครับที่ปีนี้มาเป็นรุ่นของ XZ Series นะครับที่มีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ 3D นะครับที่จะคอยจับพวกเราต่างๆนะครับซึ่งมันทำให้การใช้ชีวิตของทุกคนมันจะถูกตอบโจทย์ด้วยได้แน่ๆนะครับรวมไปถึงปีนี้มีสีดำด้วยนะครับก็สำหรับใครที่เป็นสายเข้มข้นหน่อยก็ไม่อยากให้พลาดกันรวมไปถึงตู้เย็นด้วยนะครับรักษาของสดนะครับไม่ลดเกรดนะครับ